สวัสดีกันทุกคนวันนี้ก็มากินกะกันนะครับ ก็ เอาปกคลิปแล้วใช่ไหมมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะ นะ
เดี๋ยวพ่อทำให้รอแป๊บนึง
ก็
ข้าวมันร้อนอยู่
ถ้าแล้วแต่คุณนะจะเยอะแยะหรือน้อยก็
ป้าเอาช้อนไหม
แล้วแต่คุณ
ไม่เอาใช้ตะเกียบ
เดี๋ยวเราก็จะมากินนี่คือครั้งแรกที่ผมได้ทำหน้าปกนะคะ
หาช้อนสั้นให้เด็กมันเฉยๆไง
ไม่จะอ้วกว่ะ
นะ
ช้อนสั้นอันนึง
ก็เดี๋ยวผมจะมา
เออ
กินแซลมอนกันนะคะ
อ่ะไปล้างมือ
ไอ้ไอ้นุ่นจะกินนี่มะเขือเทศ
รุ่นนะไม่ชิมกาแฟหาซื้อมารอบนึงแล้วเนี่ย
แล้วบูสับโดรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวผม
เอาไหนเอาเกลือ
เดี๋ยวผมขอทำหน้าปกก่อนนะ
ใส่จานข้าวไง
ผมขอทำหน้าปกก่อน
ใส่ไว้จานข้าวนี่ไง
เดี๋ยวผมทำหน้าปกก่อน
เอาเมื่อกี้ให้ช้อนคนละอันแล้วก็ตักข้าว
แล้วแป๊บนึงป๊าป๊าขอทำหน้าปกก่อน
มันใช้มือกันเนี่ยเอาเรื่องจริงอันนี้ไว้ตักอันนี้ไอ้อันนี้ไว้ตักน้ำซุป
วันนั้นปลากระป๋อง
ป๊าป๊าขอทำหน้าปกก่อนนะ หน้าปกคลิปอะ
เออ
ป๊าป๊าไอ้ช่องเก่าหนูไม่เอาแล้วได้ไหม
เออ
เยี่ยมโอเคได้หน้าปกคลิปแล้วนะทุกคน
เอาอะไรนะลูกน้องน้องเอาอะไรนะคะ
ไอ้ช่องเก่าหนูไม่เอาใช่ไหม
ผมได้หน้าปกคลิปเรียบร้อยเย
ฮะ
ไอ้ช่องเก่าไม่ทำ
้ หน้าปกคลิปหน้าปกคลิป
เออเออ กินกินไปเถอะอย่าไปบ้าตามพี่มาก
มา ทำกัน
มัน
นี่อ่าอันนี้ไว้น้ำจิ้ม
ปกติมันใช้ช้อนนี่แม่ก็ทำให้ตลอด
อย่างแรกก็จะ
ใช้มือได้เลยมันตาล้างมือแล้วไง
ใช้สาหร่ายนะครับห่อห่อได้ไหม
ล้างมือแล้วเออพ่อบอกใช้มือไป ข้าวจะร้อนๆหน่อย
สาหร่ายเต็มตา
ช้อนตักข้าวใส่ไงลูก อืมช้อนตักข้าวใส่อย่างนั้นแหละ อังกร มังกร กินก็กินสักทีลูก อืม
โอ้เกลือเข้าตาเต็มๆเลย
อะไร
อ้ายเกลือเข้าตา
เอาเอา เอาแล้วมันไปอยู่อะไรตรงตาล่ะ
ไม่ใช่อยู่ตรงตาหรอก เฮ้ยหัก กำลังหักอยู่เลยแต่ว่ามัน
กระเด็นเหรอ
กระเด็นใช่ เข้าร้อนๆอยู่นะทุกคน จะทำการ ห่อข้าวกันก่อนนะครับ
จะทำการกินด้วยครับ
จะทำยังไงก็ต้องกินแต่ว่าต้องห่อก่อน
เสียงก๊อบแป๊บ
ขอชิมอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
ชิบ
ได้
แล้วก็ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเราก็จะต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับขั้นแรก
รสชาติแตกต่างค่ะ
ขั้นแรกต้องทำแบบนี้ให้ได้นะครับ
ไข่ปูอะไรวะ
อืม
นี่
อืม
อย่างเงี้ย
มันกรอบนะ
เราเคยกินกันอยู่
อืม
ต่อไปก็แค่ใส่แซลมอน นะครับ ก็ไปใส่แซลมอนกันเลยใช้แซลมอนห่ออีกที โอเคแล้วก็ใช้แซลมอนห่ออีกทีนะ
ตักน้ำจิ้มได้นะครับ
ใช่ไหม มีแซลมอนแบบยาวๆไหมแซลมอนยาว
มีเหมือนกันหมดเลย
กินแล้วมันไปย่อยใน
ๆอ๋อมันยาวเหมือนกันหมด
ย่อยยากอยู่ในท้องเขาอะ
อันนี้ยาว
โอ้ย อะ
ห่อไม่ค่อยได้เหรอ
ตักอีกนะ
หนูก็เอาอันน้อยๆเอาอันน้อยๆดิ
เอาไม่เอานี้
นี่เราก็จะได้ประมาณนี้นะ
ไหนแล้วก็มี
ก็ใส่ตรงนี้
อืมก็จะไม่เยอะทำไมไม่เห็นต้องสวยเลย อ่ะแล้วแซลมอนทำไง
อืม
แล้วเราก็จะใช้ไข่นะครับปะลงไปตรงนี้
เอ้ยอย่างนั้นเนี่ย
ใช้ไข่ปะลงไป
เอากินแยกไปเลย
อร่อย
ปะปะลงไปนะตรงนี้
อืม
อ่าเราได้แล้ว นี่
แซลมอนห่อเอาเอาจากอย่างพี่เอาห่อเอาแซลมอนใส่ไปในสาหร่ายดิ
อ่านี่ แผ่นใหญ่
ไม่ค่อยชอบกินแซลมอน
ฮะ
อร่อย
ใช่เหรอก็ไม่ต้องกินแต่ว่ากินอะดีแล้วมีโปรตีนไอ้ที่หนูกินไม่ได้อะไรเลย
อืมแผ่นใหญ่เลย
ลาบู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 สับโดด เงี้ยเงี้ยเงี้ย
น้ำ
ลาบูบู
เป็นไร
ลาบูบู
ง่วง
ลาบูบูของแท้
กินชิ้นหนึ่งดิแซลมอน้
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเงี ย
อ่ะ
ลาบูลาบูเงี้ยเงี้ยเงี้ยลาบูบูเงี้
สีนี้เหรอ
ย ใช่ไหมอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ก้อนใหญ่ไป
โอ้อันนี้ไหมเนี่ย
แต่ว่าเราฉีกก่อนนะ
วาซาบิฉ่ำเลยมั้งพ่อม
ก้อนประมาณนี้
อือหื
นี่
หอมหอม
อ
แล้วก็
เลย
อร่อย
วาซาบิฉ่ำเลย
เอ้ยช้ำช้ำหนูแกล้งแม่เอง
อืมข้าวหมดละ เขาไม่ใช้ช้อนตักข้าวอ่ะลูก เขาใช้มือห่อแต่ไม่ได้ใช้ช้อนเอามือตักข้าว
อะไรใช้มือตักข้าว ช่างเถอะเพราะเราจะมาทำอีกอันหนึ่งนะครับทุกคน ก็มันทำเหมือนเดิมเลยนะ แต่แค่จะใส่แค่ด้านบนเฉยๆอันนี้จะใส่แค่ด้านบนนะ
อยากกินอะไรแซ่บ
อันนี้จะใส่ด้านบนแต่อันนี้จะใส่ด้าน
แซ่บแซ่บ
วาซาบิเนี่ยแซ่บ
บน โอ้ยเป็นผสมแล้วนี่
เอาไปกินของด้านนี้ก็ใส่ตรงนี้ก็ได้
โอ้โหหนาวเขายี่สิบสี่
ป้า
อือหือ
แม่จะเวท
อืมคุยกับจอยแล้ว
รูปร่างแซลมอนอาจจะแบบดูไม่เหมือนประเทศไทย แต่มัน
ลืมคุยกับจอยแล้ว
มาจากนอร์เวย์เว้ย นอร์เวย์อร่อย ของนอร์เวย์อะ อร่อยนะทุกคน ถ้าแซลมอนจากนอร์เวย์นี่อร่อยมาก
ของโนเวย์
อืม
อร่อยจริงทุกคน ประเทศนอร์เวย์เนี่ย อร่อยนะ
มันต้องเอาทำปากกระปิ๊บกระปิ๊บอย่างนี้
แซลมอนจากนอร์เวย์ แล้วก็ใช้ชิ้นนี้นะ รอบนี้เราจะใช้อันนี้ผมมาวางไว้บนข้างบนนะ เป็นแซลมอนที่จะอยู่ข้างบนอะไรประมาณนั้น
โหนกระแส
อ่ะ
รอบนี้จะอยู่ข้างบนนะครับทุกคน เดี๋ยวใส่ก็ ป้าหม่ำน่าไปตรงจะใส่
ตามมันมาคุยเนี่ย
เย้แจ็คแป๊บโฮ โฮแจ็คแป๊บโฮ แจ็คแป๊บโฮ
พรุ่งนี้มีติดตั้ง
อันนี้ใช่แจ็คแป๊บโฮนะครับไม่ใช่ เย้แจ็คแป๊บโฮ
เป็นอะไร
แจ็คแป๊บโฮ แจ็คแป๊บโฮ
คันทั้งหมดเลยเหรอ
แจ็คแป๊บโฮ
เฮ้ยหนูสาหร่ายเต็มเลย
แป๊บโฮ
อะไร
คันตาทั้งหมดเลย แพ้ อ่ะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวกินยา แต่ว่ามันสาหร่ายติดมือมันสาหร่ายมันจะเข้าลูกตา
นี่ก็จะประมาณนี้นะ
ลองก้มเออดูดิติดไหม พลิกพลิกหลังมือ ติดนิ้วเนี่ยกำลังจะเข้าหนูไปกินก่อนดิหนูอิ่มละ
จะแบบ ไม่เลอะมือเลยครับ
ไม่หนูกินน้อยอ่ะ
ไม่เลอะมือครับ ไม่เลอะมือจริงๆ
มาคันแพ้ไอ้นุ่นปะไข่อะ
อ๋อไม่มีเลอะไม่เลอะมือครับไม่เลอะ
กลับจากโรงเรียนก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เลอะมือครับ ไม่เลอะมือไม่เลอะมือ
แพ้ไข่กุ้งเหรอไอ้ไข่ปูเหรอลูก
นะ ไม่เลอะมือ
อ่ะไปกินยาเลย
อ๋อ
เอากิน
ไม่
เออไม่เลอะ
ยา
กินละข้าวอ่ะ
มือ ไม่เลอะมือจริงๆนะ
ไม่กินแล้วงั้นก็ อันนี้ไม่กินนะอันนี้ไม่กิน
ไม่เลอะมือไม่เลอะมือผมผมแบบประสานละ
หนูไปกินตรงอื่นเลยลูก
ไม่เลอะมือไม่เลอะมือ อืมไม่เลอะมือนะ ลืมเรื่องเมื่อกี้ไปเถอะเนาะ
เออน้ำมีปะวะ
เนาะเนาะ เนาะ
เดี๋ยวเสร็จมีปะมีน้ำอยู่ไหม
ดีกว่า
มีเยอะไหมน้ำ
บวกด้วย
เฮ้ย
โอ้น้ำในตู้เย็นก็มี
ไม่ต้อง ถ้ามันกินแล้วเราจะกินไม่ได้เหม็นยา พอกินแล้วมันพ่นยาเข้าไปในขวดด้วย
แซลมอนจากนอร์เวย์ เป็นแซลมอนที่มาจากนอร์เวย์ ดีนะเนี่ยที่ผมโชคดีได้กินแบบของนอร์เวย์ น้อยนะเนี่ยที่ได้กินของนอร์เวย์
เดี๋ยวเพิ่งเหยียบเดี๋ยวแม่เช็ดตรงนี้ เหยียบ
ใส่เข้าไปเลย ก็ใส่ไข่เหมือนเดิมนะ อันนี้ ออกไปเฉยเลย อย่าออกสิอย่าออก บอกว่าอยากออกไงอืมแล้วจะตบแกเลยแซลมอนบ้า เอ้ย
เอาไปนั่งพักก่อนก็ได้เดี๋ยวหิวแล้วเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวอะไรให้กิน
ฉันตาย ฉันจะไม่ได้กินฉันจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
เมื่อวานก็ป้อนไข่เจียวปกติมันจะไม่กินนะแต่ว่าแบบร้อนๆไข่เจียวก็ไม่ต้องร้อนๆ
ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสครับคุณผู้ชมครับ กระแสวันนี้ต้องขออนุญาตทำเรื่องนี้เลยครับ
เยี่ยม
เพราะว่ามันเป็นประเด็นต่อเนื่องมาเมื่อสองวันก่อนคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณติดตามโหนกระแสจะทราบดีนะครับ เป็นเรื่องราวที่มีคนคนหนึ่ง
ล้างมะเขือเทศให้ลูกไป
นะครับ ไปร้องคุณเอสายไหมต้องรอดนะครับ
พี่หนุ่มแล้วทุกคน
บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอดีตพระรูปหนึ่งนะครับเอ่อขออนุญาตใช้คำว่าพระโอก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เขาสึกแล้วนะฮะคือถามว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันคืออะไรผมเล่าไล่เรียงให้แบบเข้าใจง่ายๆครับ ลูกศิษย์ลูกหานะคนหนึ่งเนี่ยชื่อคุณเอไปรู้จักกับพระโอเรียบร้อยสิบปีแล้วนะครับหลงเชื่อครับเพราะพระโอเนี่ยพยายามบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีนะฮะแล้วก็ทางฝั่งของคุณเอเนี่ยก็เป็น
ต่อไปจะเป็น อุ้ยมันปั้นเลยเหรอปั้นได้อย่างนั้นเลยเหรอ อ๋อ ต่อไปใช้กระดาษแผ่นหนึ่งนะ
ลูก ในอดีตชาติของทางพระโอ
กระดาษเลยเหรอ
นะครับแล้วก็ไปพูดต่อหน้าต่อหน้าคุณกำเยอะแยะต่างๆนานาและบังเอิญว่ามันไปตรงกับสิ่งที่เขากำลังกำลังเป็นอยู่คุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่ สาหร่าย สาหร่ายผมโปะให้มันเป็นก้อนๆอย่างนี้นะ
หลังจากนั้นครับผู้หญิงคนนี้ก็เลยหลงเชื่อแล้วฮะแล้วก็ศรัทธา
โอ๊ยปวดท้อง
พระโอมาตลอดสิบปีจนกระทั่งพบรักผู้ชายคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับชื่อคุณบีซึ่งคุณบีถามว่าเป็นใครคุณบีก็คือลูกศิษย์ของพระโอคนหนึ่งที่เข้ามา
โปะให้เป็นก้อนๆอย่างนี้นะ เอ้ย แบบนี้นะ แล้วโปะให้มันเป็น
นะฮะเข้ามาเพื่อที่จะมาไหว้มากราบมาแบบเป็นลูกศิษย์นะฮะเหมือน
ก้อนๆแบบนี้
จิ๋ว
กันฮะ
ถ้า
แต่มันน่า
คือพระโอเอง
มันไม่
จะอร่อยมากแม่ว่า
ก็พยายามที่จะแบบเออพูดหว่านล้อมต่างๆนานาให้
ใหญ่แล้วก็
หนาว
หลงเชื่อคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าลูกใหญ่อร่อยกว่าเนาะ
ลูกศิษย์คนนี้พอมาเจอกันพระโอก็
อันนี้ผมทำตามสูตร
นะ
คุณก็คบกัน
ของ
เราว่ามันมีเปลือก
อันนี้ผมทำตามสูตรของไอ้นี่เลยนะ
นะครับคือว่าอยู่กินกันของสามีภรรยา
ซูชิโร่อะ เราจะโปะข้าวมาเป็นอย่างนี้นะทุกคน
ดูแบบมันก็ไม่น่าจะมีอะไรคุณผู้ชมครับแต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นว่าวันดีคืนดีฮะเวลามันล่วงผ่านไปเมื่อย้อนหลังกลับไปประมาณสักไม่กี่เดือนก่อนครับพระโอเนี่ย
โปะข้าว จากนั้น เสร็จแล้วก็ใช้นี้นะ ไข่มุกเนี่ยโปะเข้าไปตรงนี้
ใช้อุบายอุบายหนึ่งครับมาหลอกฝ่ายหญิงบอกว่า
โปะเข้าไปตรงนี้นะ
เนี่ย เอ อาตมาเนี่ย กำลังชะตาขาดนะอาตมากำลังจะตายแล้ว คุณเอก็ตกใจว่าเพราะอะไรเพราะคุณเอบอกเลยบอกว่ารักศรัทธาพระโอรูปนี้เนี่ยเหมือนเป็นพ่อนะ
อืมนึกถึงตอนนั้นเลย
เพราะเป็นคนที่แบบเออพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาให้สิ่งดีๆพูดจากันตลอดเวลาดีๆสั่งสอนดีๆกันตลอดเวลาปรากฏว่าพระโอบอกว่าที่ฉันจะตายเนี่ยเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ไอ้ที่แบบ ระวังนะจะมีคนร้ายมานะ ที่เตือนพี่หนุ่มอ่ะ เนี่ย
หน้าตาอันเดียวกันเลยเนี่ย
ดูดเอาสิ่งที่ไม่ดีอินทรีย์เนี่ยฉันดูดลงไว้ในตัวฉัน
ทำประมาณนั้นเลย ป๊าป๊าทำแบบซูชิโร่
มันทำให้รับพลังเลวเนี่ยมาอยู่ในตัวเองแล้วมันทำให้ตัวเองของฉันเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่มแซลมอนเข้าไปก็ได้นะ
กำลังจะถึงกาลวิบัติแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะแก้ได้คือ
เพิ่มแซลมอนไปด้วยเดี๋ยวมันไม่อร่อยนะทุกคน
คุณ เอ กับคุณ บีซึ่งเป็นผัวเมียกันเนี่ย
ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยอร่อย
ต้องมีสัมพันธ์กัน ต้องได้กัน
โปะแซลมอนเข้าไป
ให้ทางอาตมาเนี่ยนั่งดูเพื่อเป็นการละ
แล้วก็ ม้วนเลย เวลากินซูชิโร่จะ
ละซึ่งกิเลส
ชอบม้วนกันนะ
อาตมาต้องนั่งดู ปรากฏว่า ทางลูกศิษย์ตอนแรกก็ไม่ยอมทำนะฮะ กลับกลายเป็นว่าพระบอกว่าอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้รักกันจริง
คือเสียงมัน
แล้วเธอรู้ไหมว่าที่เราเป็นแบบนี้เพราะเธอนะแล้วพยายามหว่านล้อมทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งเขาเอง
เสียง iPad อะ พอกินเนี้ยมันดังอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้ใช้ไมค์เลย
จำยอมที่ต้องยอมมีอะไรกันนะฮะ
สะดวกสบายมาก
เพื่อให้พระรูปนี้ดูปรากฏว่าขออภัยคุณผู้ชมครับ ผู้ชายไม่พร้อม ผู้ชายไม่พร้อมก็คือมันคงจะแบบโอ้มันมันก็แปลกๆอ่ะคุณผู้ชมครับไปนั่งมีเพศสัมพันธ์กันให้อีกคนหนึ่งดูอะไรเงี้ยแล้วเป็นอาจารย์ด้วย ปรากฏทางอาจารย์บอกเลยบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรในเมื่อโยมโยมโยมบีเนี่ยไม่พร้อมใช่ไหมผัวไม่พร้อมนะ อาตมาทำแทน อาตมาพร้อม อาตมาพร้อมนะโยมจ๋าว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นแหละครับมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยก็ต้องจำยอมที่จะมีอะไรกับทางฝั่งของพระ
เรื่องอะไรดูของยาใส่แล้วก็ เดี๋ยว
แล้วหนำซ้ำครับพระไม่ได้
ไม่เดี๋ยว
เอาโทรศัพท์เข้าไปดูก่อนมา
จบแค่นั้นนะฮะยังมีการใช้วิธีเหล่าแบบนี้เหล่านี้ตลอดเวลาจนถึงขั้นที่ว่าเอาลูกศิษย์ลูกหาต่างๆนานานะครับรวมถึงมีตำรวจนายหนึ่งเนี่ยอยู่ในนั้นด้วย
เดี๋ยวไปอาบน้ำใช่ไหมแล้วก็หนูก็ไปดูในห้องก็ได้
อืม
ไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนี้
อ่าเด็ก
สุดท้ายผู้หญิงก็บอกว่าเขาไม่จริงๆเราต้องออกมาจากนี้แล้วก็เลยมีการปรึกษากันนะฮะทั้งฝั่งของคุณ
อืม โอ้ นี่อันเนี้ย
เอ คุณ บีคุณ ซี คุณ เอ คุณ บี เนี่ยเป็นผัวเมียกันคุณ
ผ่านเดี๋ยวผมจะลองทำแบบเมื่อกี้เลยนะ
ซีเนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณบี
แต่ว่า
นะครับปรึกษากันออกมาครับแล้วก็ตัดสินใจนะฮะ
เปลี่ยนจากไข่ เป็นแซลมอนแทน
มาหาสายไหมต้องรอดแล้วมันก็เลยเป็นประเด็นข่าวขึ้นมา นี่ผมเล่าแบบประมาณสักสามนาทีประมาณนี้ที่มันแบบเข้าใจแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะถามว่าทำไมถึงต้องมาร้องต้องบอกแบบนี้ฮะจริงๆเขาไม่ออกมาร้องก็ได้เพราะเขามาออกมาร้องเนี่ยคุณผู้ชมครับตัวเขาเองก็เสียหายเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าญาติพี่น้องพ่อแม่เขาจะจำเขาได้ไหมคนอื่นเดินท้องถนนจะรู้ไหมว่าเขาเป็นใครจำเสียงต่างๆนะเขาก็คิดแล้วคิดอีกนะสุดท้ายเขายอมมาผมถามว่าทำไมคุณถึงยอมมา คุณไม่อายไม่เขินไม่รู้สึกอะไรเหรอเขาบอกไม่เป็นไรเพราะเขาอยากเอาเรื่องนี้สู่สาธารณชนเพื่ออะไรเพื่อเป็นการป้องจะโง่กันต่อไปเนี่ยฉันผิดเหรอ
เยี่ยม อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อนอ่ะช่วง
เออเขาพูดน่าฟังคุณผู้ชมผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะฮะที่เขาออกมาพูดให้สังคมรับทราบกันว่ามันมีเรื่องราวของพระที่ทำแบบนี้และผมเชื่อว่ามีอีกหลายรูปด้วยแต่ประเด็นไม่จบแค่นี้คุณผู้ชมครับถามว่าประเด็นไม่จบแค่นี้เพราะอะไรต้องบอกแล้วบอกว่า ปรากฏว่าทางฝั่งของพระโอสึกออกมา มีสายอนุสิทธิ์ครับคุณผู้ชมครับได้มีการส่งคลิปและภาพบางภาพไปให้สื่อต่างๆหลายๆสื่อเลยครับ
เฮ้ยป๊าป๊า
แล้วก็บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไปกล่าวหาท่านได้ยังไง
สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบแบบนี้
มันนั่นแหละสมยอมเองไอ้กลุ่มนี้
สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบเลยอะ
นะฮะเพราะดูสิผู้หญิงก็ยิ้มอยู่ในภาพเห็นไหมและมีการเต้นกันด้วย
เอาออกได้ไหมเอาออกได้ไหม
ต่างๆนานา ไม่จบนะแล้วยังบอกด้วยว่าเดี๋ยวรอก่อน
เนี่ย ไม่สมบูรณ์แล้วอะ
เดี๋ยวอดีตพระโอเนี่ยคนนี้สึกแล้วเดี๋ยวจะออกมาเอาผิดเพราะอะไรเพราะว่าคนกลุ่มนี้สามคนที่มาออกรายการเนี่ยและเป็นข่าวอยู่ตอนนี้กับสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
เมื่อกี้สมบูรณ์แบบเลยอะ นี่ไง
มีการไปยักยอก
หนาว
เงินของพระและก็วัตถุ
อนาคตผม
ตาขยับไปไหน
มงคล ของพระรูปนี้
อาจจะไม่ได้เป็นอาชีพ YouTube แล้วอาจจะเป็น
สิบล้านได้คุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเราได้เชิญมาพูดคุยถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งว่าตกลง
นักปั้นข้าว นักทำซูชิ
มันเป็นยังไงกันแน่ครับวันนี้นะครับต้อนรับคุณเอคุณบีคุณซีคุณไอสวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
โอ้ แบบไอ้ ไอ้ แบบเออเออบิ๊กแบง
ทางฝั่งซ้ายมือผมครับท่านเดิมเลยนะครับ
เดี๋ยวผมต้องเป็นไอ้นี้ให้พ่อต่อนะ
ก็คุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดสวัสดีนะครับคุณ
โอเคไม่งั้นไม่มีใครอยู่เฝ้าได้
สวัสดีครับผมครับ
เอครับ ทางฝั่งนู้นก่อนนะฝั่งนู้นก่อนนะอ่าสวัสดีนะฮะคุณเอไพศาลสวัสดีครับ
เออ
ครับพี่สวัสดีครับ
ทนายเอไพศาลนะครับวันนี้ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาเลยนะตอนนี้เป็นไหม
อ่าเป็นปกติครับพี่
เป็นปกตินะ
แต่ไม่ไม่เปิดเผยดีกว่า
อ่าเป็นที่ปรึกษา
โอเค นายกสภาทนายความ
นายกสภาทนายความ
ครับพี่
นะครับอีกท่านหนึ่งอันนี้พิเศษจริงๆคุณผู้ชมครับเพราะอะไรวันนี้มันมีเรื่องราวของวัตถุมงคลและพระนะฮะว่าเขามีการมาทวงว่าพระอยู่กับคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นหลักสิบล้าน
อืม
ผมต้องเชิญท่านนี้มาครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับท่านพิสารเตชะวิภาคครับหรืออาต้อยเมืองนนท์นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้อาต้อยก็จะมา
ไม่
ครับ
พูดคุยเรื่องราวของพระซึ่งเป็นวัตถุของขลังผมขอเลยฮะพระมาเลยมา เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาว่ากันนะฮะ
นี่สิบสี่ล้านเหรอครับเนี่ย
ผมจับได้ใช่ไหมนี่สิบสี่ล้านนะ
โอ้โห
นี่ผมจับไปอาครับผมถามนี่ผมจะติด เสน่ห์ไอ้เสน่ห์อะไรไหมฮะ
ไม่
ขอโทษ
อยู่ที่จิตใจ
อยู่ที่จิตใจนะ อาผมให้ดูก่อนอันนี้อะไรฮะนี่
ขันครับ
ขัน ขันอะไร
ขันเอาไว้เขาบอกว่าเอาไว้
ขันขันอ๋อขัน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  ขันขันอ่ะอย่าไปลบหลู่เขาเดี๋ยวค่อยดูอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวอาได้ดูนะเดี๋ยวช่วงแรกผมขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะอาครับ หลังจากออกรายการไปเป็นยังไงบ้างเอ
อย่างแรกก็รู้สึกขอบคุณที่ มีคนบางส่วนที่เข้าใจแล้วก็
เข้าใจ
รับรู้ถึงเหตุผลที่แท้จริงที่เราอยากจะออกมาพูดในเรื่องนี้
นี่ปิดจนไม่เห็นอะไรจริงๆใช่ไหมเนี่ย
แต่ก็มีเรื่องที่ทำให้ช็อกตกใจตามมาอย่างต่อเนื่องมีผลกระทบต่อครอบครัวของเรา แต่เราก็ได้คิดพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจแล้วที่เราจะออกมาพูด ในเรื่องเรื่องนี้ค่ะ
พี่ถามนิดนึง หลังจากที่ออกรายการวันนั้นเนี่ยมันมีประเด็นที่ว่าทางฝั่งศิษยานุศิษย์ของเขาเองเนี่ยได้มีการส่งขออนุญาตนะภาพของเราสามคนใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งสามคนเลยนะอยู่ร่วมกันนะครับ
รายการขายกล้อง
แล้วเอาไปให้คนอื่นคนนู้นคนนี้เขาได้ดูกันเนี่ย
กล้อง
แล้วเขาบอกผมขออนุญาตนะผมไม่เปิดนะแต่ผมขออนุญาตบรรยายนะ
กล้องแหละ
ในนั้นเนี่ยมันจะมีภาพที่เอ่อ
เอามา